เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน เหนื่อยมากกับการหาเงินสร้างฐานะ ควรหาโอกาสสร้างเงินสร้างความสุขให้กับตัวเองบ้าง เรื่องของการงานแม้ว่าจะเจอปัญหาสารพัด แต่สามารถผ่านไปได้
ก็
เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีและจะรักกันตลอดไป ส่วนคนโสดไม่มีวี่แววว่าจะมีใครเข้ามาเลย สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน คนเกิดวันจันทร์ช่วงนี้แนะนำให้เน้นการเก็บเงินให้ดี เพราะจะมีค่าใช้จ่ายเยอะมาก เรื่องของการงานโหมดของการสู้ชีวิตตอนนี้หนักมาก สู้จนกว่าจะผ่านไปได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ปัญหาทุกอย่างที่ทะเลาะกันก็สามารถคลี่คลายได้ ขอให้ปรับความเข้าใจกันก็เท่านั้น ส่วนคนโสดมีโอกาสได้เกิดความรู้สึกพิเศษกับใครที่ใกล้ตัวในตอนนี้ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินรายจ่ายเข้ามารัวๆ รายได้เข้ามา รัวๆเหมือนกัน แต่คุณอาจจะต้องปวดหัวเพราะแต่ละเรื่องที่คุณใช้จ่ายเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นทั้งนั้น เรื่องของการงานคุณจะต้องจริงจังกับการทำงานให้มากกว่านี้ เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากตัวของคุณเอง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักความรู้สึกเริ่มเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ต่างก็อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม ส่วนคนโสดบุญวาสนาได้นำพาให้คุณไปพบรักแท้ สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินหากหวังสิ่งใดตามที่คุณปรารถนาจะได้มาแบบฟลุกๆโดยไม่ทันตั้งตัว เรื่องของการงานคุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานบ้างเพราะงานเยอะแถมยังมีอุปสรรคต่างๆอีกมากมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี เป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบใครเห็นก็อิจฉา ส่วนคนโสดกำลังจะไปได้สวย คุณจะเจอคนที่คุณถูกใจในเร็ววันนี้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินช่วงนี้เจอรายจ่ายเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด แต่คุณอย่าท้อ เพราะสุดท้ายแล้วคุณก็สามารถคลี่คลายค่าใช้จ่ายได้ทุกอย่าง เรื่องของการงาน การงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็จะพลิกชีวิตการทำงานของคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันด้วยความราบรื่น อยากเอาใจเขามาใส่ใจเรา ส่วนคนโสดถึงจะโสดตอนนี้ก็ยังมีคนที่คุยอยู่นะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินไม่มีปัญหาเพราะเงินทองเข้ามาเต็มไปหมด เรื่องของการงานการงานเพียงคุณมีความพยายามและความอดทนก็จะผ่านทุกอย่างไปได้ ความสำเร็จรอคุณอยู่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี บางครั้งมีเหตุที่จะต้องแยกห่างกันบ้าง แต่สุดท้ายก็ยังคงความรักไม่ไปไหน โสดโสดไปก่อนดีที่สุด เพราะจะต้องทำงานเก็บเงินสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินตอนนี้มีรายได้เข้ามามากมายอย่างต่อเนื่อง แต่สุดท้ายรายจ่ายก็ไม่น้อยหน้าเลยทีเดียว เรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณอยู่ในเกณฑ์ดี แม้จะพึ่งพาใครไม่ได้เลย แต่ขอให้ผ่านไปได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ ยิ่งอยู่ด้วยกันนานความรักของคุณก็ยิ่งเพิ่มพูนกันมากขึ้น ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบปะกับใครสักคนที่อาจจะทำให้หัวใจพองโต ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ